สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรั้ว เอส ยู รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวและกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในรั้วและรอบรั้วมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ และในวันนี้จุจะนำคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นกันค่ะ ในวันเสาร์ที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมา สถาบันดนตรี Pop Music Academy มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ได้จัดการแสดงดนตรีในหลักสูตรบุคคลทั่วไป ณ ลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง อาคารยูพลาซ่า สถาบันดนตรี Pop Music Academy สถาบันดนตรีสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่เปิดสอนเครื่องดนตรีต่างๆ อาทิ เปียโน คีย์บอร์ด ขับร้อง ไวโอลิน กีตาร์ไฟฟ้า กีตาร์เบส กลองชุด และกีตาร์คลาสสิก สอนโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางและมีประสบการณ์ทางด้านดนตรีโดยตรง สำหรับการแสดงดนตรีในหลักสูตรบุคคลทั่วไปที่ผ่านมานั้น ถือเป็นการแสดงครั้งที่หนึ่ง ซึ่งเป็นครั้งแรกและก้าวสำคัญของสถาบัน ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงศักยภาพทางดนตรี และได้พบปะสังคมเพื่อนที่ชื่นชอบ และมีใจรักทางด้านดนตรีเช่นเดียวกัน อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างให้ผู้เรียนได้มีการฝึกซ้อม มีความรับผิดชอบ และเปิดโอกาสให้ได้โชว์ฝีไม้ลายมือให้กับผู้ปกครองที่มาชมอีกด้วยค่ะ บรรยากาศนั้นก็คึกคักไปด้วยบรรดาผู้ปกครอง ที่ต่างพากันมาร่วมกันให้กำลังใจแก่น้องๆอย่างอบอุ่นทีเดียวค่ะ สำหรับวันนี้รายการรอบรั้ว เอส ยู ก็หมดเวลาลงแล้ว ในครั้งต่อไปทางเราจะลัดเลาะรอบรั้วนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามชมกันให้ได้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ